ตามมันแก้ได้
เฮ้ยมีหวานฟ้าเฮ้ย
On the prowl.
เฮ้ยกูแลกเฮ้ย <laughs> กูแลก
เฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว
Always be this
เกิดอะไรขึ้นกูแลก
On the prowl.
ไม่ได้นะมึง
ไม่เป็นไรเว้ยกระสุนมันลั่นช้า
เฮ้ย รุน
Eternal battle.
ในหวานฟ้าอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
So
บนไหน
begin.
บนเนินบนเนินของมัน
ตรงนี้เหรอ
Deliberately.
ไหนมึงติ๊กดิ
หรื อว่าตรงนี้
มึงติ๊กดิติ๊กเลย
I hear thy
ติ๊กแล้ว
มันไม่ขึ้นหรอ
call.
มันไม่ขึ้นใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเออ
ใครฆ่าได้วะ
ช้าง เฮ้ยมันมีหวานฟ้านะ
Going.
เออ ฝั่งนั้นมัน
Onward.
ไม่มีวินวอล์กอะ
It will be done.
เอ้ยตอนนี้
เอาแล้ว ฮะ
แจ็คนำแล้วเว้ย
On the prowl.
แอคอะไรมัน ไอ้โกเพอร์มินิตเหรอ
Defiler.
เออไม่ ไอเนี่ย
Going.
EXP
The hunt is on.
เร็ว เดี๋ยวมันก็มาแกงกันเนี่ย EXP มันไม่ค่อยนำขึ้นมาที่ใจของมึงนะเว้ยเนี่ยเมื่อมึงไม่คิวอะ
จ้าจ้าจ้า
แต่จะมีหวานมีหวาน
Defiler.
Catching bullets with your face now?
หวานช่างมันกูไม่สนใจ
Right.
แรลลี่ทำเซียน
On the prowl. Deliberately. On the prowl.
เอาบัตร
Onward.
แม่งอัพหนึ่งมาเยอะที่หายเลย
หนึ่งหนึ่งเยอะเหรองั้นกูไม่เข้าใกล้มันดีกว่าแม่ง
Deliberately.
เฮ้ยวาเดนเนี่ยบัง
เฮ้ย damage นะเว้ยนี่
Dearly.
ที่จริงมันต้องอัพไปหนึ่งอัพสองอัพสามเน้นสอง
เออใช่ใช่
On the prowl.
แล้วก็เน้นสุดท้าย ไม่ต้องใบไม่ ต้องนี่ก็ได้
Let us commence.
skill หนึ่งมัน
เฟนอย่าบัง
อัพไปหนึ่งก็พอเอาไว้ใบ
Command.
วินเนี่ยบัง
มันจะเพิ่ม damage แล้ววิ่งเร็วให้มัน
เออนนท์จ๋า
Deliberately. I'm ready.
วันที่19 ประมาณ1 ทุ่มนะน่าจะ
Going. It will be done. You're mine. On the prowl. It will be done.
พี่เดย์อัพอะไรบ้างนนท์
Deliberately.
แดกมาม่าอยู่
I will always be this handsome.
Defiler. You're mine. They will pay dearly. It will be done. Going.
เหยิน
I will always be this
เมื่อกี้มึงหลุดเห รอ
Onward.
handsome.
ไม่กูอยู่นี่กูไป
แล้วใครเข้าห้องกาลีน่าวะ
เออตัวปลอม
ไข่
ใจเย็นใจเย็น
On the prowl.
ไม่มี
ตัวปลอมตัวปลอม
Deliberately.
ถูกต้อง
โอ๊ย
To
แอคกูเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยไปดักฆ่าน้องคนไหน
ดักฆ่ามันอยู่ตรงไหนวะ
On the prowl.
ตรงนี้ไปตรงที่ทางลงมันน่ะ
ฮะ
ตรงที่ทางลงมัน
ตรงที่ขาลงอะไรของมึง มึงพูดให้มันชัดๆบนแมปบนแมปล่างแมปอะไรมึงบอกกูดีๆหน่อย
ทางมันมาข้างหลัง เฮ้ยทั้งแม่งเลยไอ้ตับ
แล้วติดโจทย์ที่เท่าไหร่อ่ะมึงบอกกู
จุดมอง
<laughs> บอก
ยังมีจุดกูจะบอกเลยครับ
ไอ้สัส
เฮ้ยโป๊ะ
เฮ้ยไปหมาไปหมา
เติม 1,000ได้อะไรไม่ได้เลย
โอ้ยจะล้านสัตว์สักหน่อย
พวกมึงนี่แอคนำด้วยเพื่อนดู
โหดนะโหดนะ
เติม1,000ก็ได้อยู่
เขาไม่ได้คิวมันมึงคิดดูอ่ะ
1,000 กว่าทองอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูคิดไม่ได้กูบอกว่ามันแลก
1,300 1,200ก็เติมได้แล้ว
เขาไม่ได้คิวมึงดูดิ
ไอ้เหี้ยเราเริ่มใหม่
บวชเลยวะ
ฮีโร่
โอ้ยก็ดึงแม่ง
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
สูง เห็น
ไอ้สัตว์เฟียนยา
Three kills already?
ไง
มึงได้คายไหมเนี่ย
ยังไอ้สัตว์
ตายหนึ่ง เฮ้ยอยู่นี่ตาย
ใครตายกูไม่ได้ตายเว้ย
ไอ้นี่ ทีมมันตายไปแล้วเฮ้ยแรลลี่ยังไม่ตายเลยเอามาหน่อยดิ มันจะอิ่มว่ะ
แลกโคตรเลยตอนนี้แต่ช่างมันไม่สนใจ
Onward. To eternal battle.
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนพี่เด้อยู่ไหน
เอาบัตรอะบัตรอะ
Will be done. Onward. Going.
บัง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 
Deliberately.
เฮ้ยมึงกลับมาอย่าห้าว
เฮ้ยแอคเฮ้ยมึงดูแอคทีมกูเฮ้ย โดนบัตไม่โดน
โอ้มึงเห็นไหม
ของใครเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบัตเอาแล้ว
เอาเลยมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็น
บอกกันแล้วบอกกันแล้ว
เยี่ยม ตายที่สุดเอาช้างช้าง
ไอ้นกของใครเนี่ย
นกใครวะ
ถอยเลยมึง
เอานกกูนี่วะ
แล้วรีบตามมาแล้วรีบตามมา เอานกใครตาย
เฮ้ยนกใครตายวะ
นกใครเอาของ
นกใครวะ
คืนด้วย
ของมึงไอ้เหี้ย
เอาของกูเหรอ
จ๋า
กูไม่รู้
คืนนกคืนด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
จำใจใครก่อน
เฮ้ยอย่าบังกูดิแฮก
ไอ้บาทไม่มีแล้วเลยบอกเพื่อน
เฮ้ย นกใครวะ
เดี๋ยวให้เขาให้เขา
ตายนะของใครนะ
โอ้ยแม่ไก่
จำใจใครก่อนนะ
กำไรใครก่อน
400นะ400
โอ้ยเจ็บใจเลย
แชร์นกด้วยนะ
เจ็บใจเลย
เกี่ยวเลย
Deliberately.
เหลือรีมค่ายหนึ่งว่ายังไม่ใช้
It will be done.
เดี๋ยวมันอิ่ม
เดี๋ยว1 ชั่วโมงผมซื้อครับ
Going.
โอ้โห
Deliberately.
เขาพาวิ่งกลับบ้านเลยเนี่ย
Strike.
เอาดิกูยึดเอาเวลอ่ะ <laughs> กูไม่สนอ่ะ
Eternal battle. They shall pay dear.
จื้อ ทำไมกูไม่ได้วะ กูสาย support แล้วไง เฮ้ยแลกแลกแลกไอ้เชี่ยเย็ดแม่งเย็ดแม่งเย็ดแม่งไหนก่อน
เอ๊ะ มันยังไม่ตาย
เอ้ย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Deliberately.
ปีเดียวมัน
ช่วยกูด้วย
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
มีตัวเดียวมีตัวเดียวใช่ไหมเออ เอ้าเดโมมีตัวเดียวไอ้เย็ดแม่ง
ปัดมา
ไอ้เย็ดแม่ง
ไปเลยไปเลย
เย้
รีบกลับ
ตีไปแล้ว
พา ป้อมเลยเดี๋ยวกูแทงให้
ป้อมเลยเดี๋ยวกู
ไปรีบกลับเดี๋ยวกูตายแล้ว
เฮ้ยเยินกูอัดยังวะ
ไม่รู้อ่ะ
รีบกลับเลย
ไอ้เยิน
รอ
อะไรของมึงอะ
เอาเลยเอาเลยตัดหนังไส้
ไอ้สัตว์กูอัดยัง
รอด้วย
รอให้เขาไอ้เหี้ย
แอด ผมกดอัดยังแอด
ฮะรอ ฮะ
It will be done.
ฮะอะไรนะ
ตายเยินเยิน
อ๋อ
เขาบอกว่าเดวโห
ได้ยินว่าแอคโอ้โห
ของแต่ละคนเนี่ยในหาวไม่ต้องเท้าคู่เดียว
ได้
เดวโห
ได้เฮ้ยแชร์นก
เก็บไปทำไมวะ
แชร์นกด้วย
แชร์นกครับครับครับโอเคครับ
แบ่งกันใช้
แขนนกแขนนก
เยี่ยม
I'm ready.
กูไม่น่าผ่านเลยแม่ง
ทำในใครก่อได้ในใครก่อ
Deliberately. It will
เฮ้ยเอาไว้ฮาวเนี่ยรองเท้าคู่เดียวเงินเป็นพันไม่ซื้ออะไรเลย
ในหาวอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ดึงออกก็ได้ไอ้เหี้ยกูก็อยาก
มีเขาปลอมไปละ
Six, three.
เฮ้ยเลลี่เลลี่ เจโว
Patience is
ในฮาวหลังปลอมไป
หลังป้อมใครหลังป้อมใคร
ไงเดินโดนละเดินโดนละ ไม่ใช่ดีกว่า
เฮ้ยกูแลกกูแลกอีกแล้วกูแลก
เออมันตาย
The prowl.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งสาดเลือดกูกูว่าหลง
เออสาดเลือดไม่มีมานาเว้ย
โอ้ยตกใจตกใจตกใจ
Strike.
ตายไปแล้วดีกว่า
Going.
ในฮาวเห็นว่ายืนในคลิปตีไอ้เหี้ย
อันนึง
So it
ไม่เห็น
ไม่ทำอะไรเลยวิ่งกลับบ้านเลยมั้ย
ไอ้เฉียเอ้ย
วิ่งกลับบ้านเลยมั้ย
ในหาวอะ
เอา
done.
เออ เอ้าวิ่งกลับบ้านทำไมวะ หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยกูเปล่ากูเปล่า
รอสัตว์ตัว
เอาวิ่งกลับบ้านไม่เฉยเลิกกลับไป
The prowl.
อีกทีก็ได้อีกทีก็ได้คอยกลับคอยกลับ
Defiler.
เล่นเล่น
รู้สึกว่ากูซื้อนกกูยังไม่ได้ใช้นกเลยนะ
Bullets with your
กูซูมบัตรดูกูซูมบัตร
ดีในป่าเลยป่าที่มัน ป่าขวาอยู่นะ
นั่นแหละเข้าไปทำไม
เล่นสามทาง ดีนะ อยู่
เวลาแฮกลาวอ่ะ
เชี่ย
เล่นสามทางที่หลัง
จ้าเดี๋ยวกูเล่นกับมึง
มันจะได้รู้จุดวางกูมันนี่ไง
Strike. It will be done. Going. The hunt is on.
รุนไม่รุนคิวรุน
รุนกูไม่เอา
เอาไปเลยพี่เดนไม่โดนเลยหรอก
กูออกเกมอ่ะ
ไม่ดึงก็ตายเอาไปเนี่ย
จ้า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 
หวานฟ้าไม่มีมึงเห็นปะในเฮาไม่ใหม่ละ
ในฮาวอยู่ไหนในฮาว
หลังเพื่อน
เฮ้ย
ตีกิน
กูเปล่า
หลังเรา
กูเปล่าลัด
บุกแล้วบุกเลยบุกเลย
บุกเลยบุกเลยบุกเลย เฮ้ยนนท์เขาว่าเกมมันต้องชนะด้วยป้อมเว้ย
ให้โกเพอร์มินิตมึงนำเพื่อน
เอาเหรอ
เออ ป่วยเลยมานำเพื่อน
เอากูนำเหรอ ไอ้แม่เย้
On the prowl.
ดีเดเว้ย
อุ้ย
ตาย
กูขอโทษ
ไปบัตรมาบัตรมาบัตรมีสามเลือดเนี่ย
กลับกลับกลับ
บัตรมีสามเลือดจะไม่ใช้เลย
Deliberately.
เดี๋ยวมันหาคนใช้
กูเหรอ ตอนนี้กูกระตุกมาก
Are you freaking kidding me? Time and time again.
คือกูว่ามันมันขาดลอยเกินไปไหม
เออ
มันขาดนะ
3 33 ต่อ 3
เฮ้ยไม่
เห็นไหมเนี่ยยังมีพันหกไม่เอาอยู่เฉย
เฮ้ย
ทีมนั้นเป็นคนกระดาได้ฮาวไม่กัน
เฮ้ยทีมกู มันบอกว่าโหดเกินไป
ด่ามึงไอ้เหี้ยทำนกตาย
ใครก่อเฮียเตะให้
ไอ้บัตรมีสามเลือดมึงไหม
จ้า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 
Patience is
ช้างช้างนี่เวยแฮกไอ้เหี้ย
เอาแล้วเด็กก็ทาฟ้าแล้ว
อืม เตะมึงเห็น
โยมา
อันนี้แหละมึงต้องนับไอ้สัส
เอาแล้วกลัวแล้ว
เอาลงมาแล้ว5 บาทดึงเลยบอกให้เดโมดึงเลย
กูไม่สนใจเว้ย
ไอ้เนี่ยเอาหลังมือให้เกี่ยว ตีมึงนะเมียนะตีมึงนะ
ตีอยู่นี่แหละแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เด
ลาวเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมี3 เดือนแล้วนะ
เอ้ยใครสาเลือดใครสาแอดแอดแอดหยุดหยุดหยุด
ไม่ใช่ไอ้ช้างโดน โอ้มันช้างถึกไว้เนี่ย
โอ้ยเบสใส่ได้
เฮ้ยเอาดิ
ไอ้เบส
เฮ้ยอย่าหนีดิ
โดนแล้วเว้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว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  กู support อยู่นี่แหละกู support
เอ้ยไอ้จะตายแล้ว
นะเพื่อน เพื่อนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกูขอโทษ
โดน
44 ตัว ยิงบัตรเลยยิงบัตร
เออนกกูทำไมทำงานช้าจังวะ
พี่แดงพี่
เยิน
อะไร
แหลลี่เอ้ยเอสกู จบจบ